เปิดภาพล่าสุดของชูวิทย์บินไปรักษามะเร็งระยะสุดท้ายที่อังกฤษ พร้อมลูกสาวอย่างคุณตระตะการตา เปิดภาพล่าสุดของชูวิทย์นะคะ ก็บินไปรักษามะเร็งตับค่ะที่อังกฤษ พร้อมกับลูกสาวอย่างน้องตะตะการตา มีอาการซึมจากการกินยานะคะ โดยเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายชูวิทย์เองพร้อมลูกสาวเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อที่จะเดินทางไปสหราชอาณาจักรค่ะ ที่ลงที่ประเทศอังกฤษ ก่อนจะต่อเครื่องไปที่สกอตแลนด์เพื่อรักษาโรคมะเร็ง นายชูวิทย์เองมีอาการซึมนะคะ เนื่องจากว่าผลจากการทานยารักษาโรคมะเร็งตับระยะที่ 5 โดยย้อนกลับไปไม่กี่เดือนก่อน นายชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องราวมากมายก่อนจะประกาศวางมือการแฉ เพื่อไปพักรักษาตัวจากโรคมะเร็ง นับตั้งแต่ 21 สิงหาคมปี 66 เป็นต้นมา ซึ่งเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งบังเอิญไปเจอนายชูวิทย์ค่ะ นั่งทานข้าวอยู่ข้างบ้านของตนเองกับสุนัขคู่ใจอย่างเรียบง่ายบริเวณแหลมแท่นบางแสน จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ